โฮมโกดังข้ามควรว่ะ เดี๋ยวได้ข้ามควรเลยไอเกาหลีตัวนี้ได้ข้ามควรแน่ เธอเกิดบนตรงโทเทมเราแน่ๆเลยผมว่านะ เขาเกิดไหนกันเนี่ย เจอแล้วหนึ่งคน เอาไปก่อนสามสี่ทีโทเทมไฟระเบิดแล้วครับ โทเทมไฟระเบิดไปหนึ่ง แล้วคนนี้จุกเด็กด้วย แล้วคนนี้จุกเด็กด้วยไม่ได้ใช้แล้วโทเทมไฟเราอะ เต็มหลังไปครับผม โอม อ่าอ่าคนแรกคนแรก แขวนนะครับผม ปาอะไรเยอะขนาดนั้นพ่อหนุ่ม อืม เราก็ปามั่วซั่วเลยเราอะ ล็อกเครื่องก็ไม่มีเอ้ย อะไรกันวะนะ ถอยขา บาดเจ็บไปหนึ่ง เฮ้ยผมใช้ตีตอนนี้มันก็ใช้ไม่ได้ดิ หมดเลยครับผมอันตีเรา เดี๋ยวขอเติมมีดก่อนนะมีดหมด มันต้องอย่างนั้นล่ะเออมันต้องอย่างนั้นแหละครับผม เออแล้วเขาไปดึงฮิวว่ะ แล้วเขาไปดึงกันว่ะ สตรีแพรลิงตันรับเหมาก่อเรื่อง รับเหมาเอาเรื่อง รับเหมาเอาเรื่องว่ะคนนี้ แขวนครับผม วิ่งไปนู่นหนึ่งคน มาอย่างน้อยเราก็ไปแขวนฟรีก่อนครับเรามีแขวนฟรีแล้วก็แขวนไปเนาะ เอิงคิดได้ไงเนี่ย คิดได้ยังไงก่อน อุ้ยโอ้โหผมสั่นเดินห่างๆแล้ว เรียบร้อยจ้าคอร์เรตโมเดล อ่ะ ไม่มี perk มาด้วยคนนี้ ไม่มีเสาขาวครับต้องแขวนธรรมดาเนาะ เสาขาวอยู่ไกลเกิน แขวนครับผม คนต่อไปอยู่นู้นนะ อยู่ไหนกันเอ่ย ขอหน่อยได้ปะ ขอสักบท เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครเดินปะ พังเครื่องก่อน อ่าพังเครื่องไป เครื่องนี้ต้องมีคนแน่เลย เครื่องนี้ต้องมีคนแน่เลย ปลายับยับปลายับยับครับผมปลายับยับ เต็มคาราเบล ไม่ได้ระเบิดอันตีเลยเนี่ยผม อันนี้ฟรีรัวๆเลย เออคอเด็ดมาปุ้งปังปุ้งปังแถวนี้วะ อยากได้อยากโดน แขวนครับผม รับเหมาก่อนเรื่องซะด้วย รอยเลือดใครเนี่ยเอาเดินติดอีกเรา โอ้เดินตรงเดินติดอะไรแถวนี้ เฮ้ยเครื่องนี้ไม่ได้ปั่นหรอเฮ้ย ทำ quest ก่อนนะครับผม quest มาเราเอาก่อนเลย ไม่แคร์ใครด้วย quest มา อยากเติมมีดจัง มีรอยเท้าด้วยครับ เฮ้ย ในนี้มีสัญลักษณ์สีเขียวอีกแล้ว เก็บมา มาเก็บมีดก่อน โอเคผมเจอแล้วครับผมคนที่วิ่งมาทางนี้แหละ ตี เต็มคาราเบล คนนี้ชอบเอาระเบิดแฟลชมาปาเนี่ยเดินติดยอดหญ้าก็มาเดี๋ยวครับผม เออติดยอดหญ้าเลย ใจเย็น แขวนครับ เครื่องนู้นเสร็จ เต็มหลังเลยจ้ามีแทงหลังหรือเปล่าสตีฟรับเหมาก่อเรื่องครับคนนี้ มีอยู่แล้วแทงหลังตึงกันทุกคนนะ ไม่มีได้ไงก่อน ไม่มีก็แปลก ตายยากคมๆก็ปลาแบบมันๆตายยากคมๆก็ปลาอย่างมันๆอย่างตึง เหลือสองเครื่องแล้วครับผมแขวนก่อนแล้วกันเนาะ เมลอนเมลอนเมลอน อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อุ้ยผมอุตส่าห์ยืนไกลแล้วนะ พังไม้ครับผม ไม้นี้เล่นไม่ได้เราต้องพังไม้อย่างเดียว โอ้ย เขาวิ่งไปไหนเขาเนี่ย จุงจังจุงจุงจริง จุงจริงจุงจริง ปลายากจัดเลยอ่ะ ปลายากจัดเลยครับผม เหลือมีดสองเล่ม เติมมีดก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยจะตีผ่านนี่เฉยเลยวะตึงเกินหรือเปล่า ห้ามมาครับผม เฮ้ยคนนี้ตัวจุกนี่หว่า เรียบร้อยครับผมเครื่องสุดท้ายแล้ว เครื่องสุดท้ายตึงๆปั่นกันไวจัด ผมไล่นานจริงนะ คนนี้คือไล่ตั้งแต่นู้นนะขอฝั่งนู้นน่ะแล้วก็วนมาบ้านเล็ก ลุกนานมาก เออ เออแขวนนะผม พอเด็ดหายไป ติดต่อกับภาพสัญลักษณ์สีแดงมาหนึ่งอัน คนนี้สองเฟสแล้ว เอ้ยเครื่องนี้จะเสร็จ หูปั่นกันไวจัด ดึงหลังมาครับผม พระเจ้าสุดเลยนะคนนี้ แขวนแขวนเสานี้แล้วกันเอาคอเด็ดติดโนวัน เครื่องเกือบเสร็จเลย แขวนครับผม ตี เรียบร้อยครับผม เหลือแค่คนเดียวก็คือคนนู้น จึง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 เฮ้ยบ้านเล็กเหรอ มาบ้านเล็กเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวสัญลักษณ์สีแดงเออเราก็อยากเรียกพี่สีบ้าง โอเคครับผมอุ้มมา พอเด่นมีลุกหรือเปล่าเนาะถ้าเกิดมีลุกก็เกมพลิกนะ ลุกไปช่วยเพื่อนอะไรแบบเนี้ย เกมพลิกอยู่นะ เออ แขวนครับผม พอเด็ดอยู่นี่ มา มีคนขอ modify อะดิ คนโดเนทขอ modify มาดิครับผม เฮ้ยเฮ้ยหุ่นไล่กาไม่แตกโอ้โห มีดเราไม่คมเลยว่ะ หุ่นไล่กาไม่แตกเฉยเลย อะไรวะ คนนี้เขาเอาระเบิดแฟลชมาปาเรานะผมจำได้เลย ต่อหน้าต่อตาเลยตอนผมอุ้มสตีฟอะ เอาระเบิดแฟลชมาปาผมด้วย มาปาผมเกินไป ใช่ไหม ใช่ไหมคอเคส อุ้มมาครับผมเดี๋ยวไปจัดฉากก่อน เดี๋ยวไปหาที่จัดฉากหน่อย ตรงนี้แหละเนาะโหดิ้นแรงจัดเลยวะ โล่งๆครับผมโล่งๆ โอ้โห
아, 감사합니다.
ฮาซันดาขอบคุณนะมาโล่งๆเสกท่อแล้วหาตรึม เสกท่อก็เกินไปโอ้โหผมก็ต้องยอมให้เขาลงแล้วแหละ ถ้าเขาเสกได้ขนาดนั้นน่ะ ใช่ไหมล่ะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวสนเดย์ไม่เกี่ยวจะ หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย